นับถอยหลังสิ้นเดือนมิถุนายน หกสาม เงินเยียวยา สามพัน บาท เข้าบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โอนเงินทันไหม ได้เงินเมื่อไหร่ หลังจากนี้เหลือเวลาอีก สอง วัน คือวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ มิถุนายน ก็จะหมดเดือนมิถุนายน หกสาม แล้วครับ แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าเงินเยียวยา สามพัน บาท บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะโอนเข้าบัตรทันเดือนมิถุนายนนี้หรือไม่ ซึ่งสำหรับเงิน สามพัน บาทดังกล่าว เป็นเงินเยียวยาตามโครงการเยียวยาไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากผลกระทบของไวรัสโควิด สิบเก้า จากมาตรการอื่นๆของรัฐบาลมาก่อน โดยคณะรัฐมนตรีที่ประชุมครม.ได้อนุมัติโครงการดังกล่าวนี้เมื่อช่วงกลางเดือนวันที่ สิบหก มิถุนายน หกสาม ที่ผ่านมาครับ แต่ถึงขณะนี้กระทรวงการคลังก็ยังไม่ได้ประกาศความชัดเจนว่ากระบวนการต่างๆจะดำเนินการแล้วเสร็จและโอนเงินเข้าบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เมื่อไหร่ แต่เบื้องต้นได้กำหนดไว้สองแนวทางคือ แนวทางที่หนึ่ง โอนเงินสองงวดแรกรวม สองพัน บาท เข้าบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนมิถุนายน หกสาม และโอนเงินงวดที่สามอีก หนึ่งพัน บาท ในเดือนกรกฎาคม หกสาม ครับ แนวทางที่สอง โอนเงินพร้อมกัน สาม งวด รวม สามพัน บาท เข้าบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในเดือนกรกฎาคม หกสาม เดือนเดียว สามพัน เลยครับ ถ้าวันอังคารที่จะถึงนี้คือวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกสาม กระบวนการต่างๆแล้วเสร็จ กระทรวงการคลังแจ้งว่าก็จะจ่ายเงินในวันนั้นเลย และยังอยู่ในเดือนมิถุนายน แต่ถ้าจ่ายไม่ทันเดือนมิถุนายน หกสาม ก็จะยกยอดเป็นจ่าย สาม งวดรวม สามพัน บาท ในเดือนกรกฎาคม หกสาม แทน นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้กล่าวไว้ครับทั้งนี้จากแนวโน้มมีแนวโน้มสูงว่าการจ่ายเงินเยียวยา สามพัน บาท โอนตรงเข้าบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะโอนเข้าในเดือนกรกฎาคม หกสาม ทั้งหมด เพราะเดือนมิถุนายน หกสาม เหลือวันทำการอีกเพียง สอง วันเท่านั้น คือวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน หกสาม วันนี้ และวันอังคารที่ สามสิบ มิถุนายน หกสาม วันพรุ่งนี้ครับ แต่ยังไงก็ตาม ยังไม่หมดเดือนมิถุนาก็รอลุ้นว่าในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้การดำเนินการแล้วเสร็จหรือไม่จะมีการโอนเงินจากกระทรวงการคลังหรือไม่ครับ ซึ่งอย่างไรก็ตาม ทางโฆษกกระทรวงการคลังแจ้งว่าเงินส่วนนี้ได้รับอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะได้รับเดือนนี้ช่วงสิ้นเดือน หรือรวบทีเดียว สามพัน บาท เดือนกรกฎาคมก็ได้รับอย่างแน่ๆครับ ซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติมเป็นอย่างไร ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับ ฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด ข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ